FlowAccount ได้รับเกียรติจากสภาวิชาชีพบัญชี ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบความรู้ด้านโปรแกรมบัญชีออนไลน์ ให้กับนักศึกษา วิทยาลัยพณิชยการบางนา บรรยากาศภายในงานเต็มอิ่มไปด้วยความรู้ที่เรานำเทคโนโลยีโปรแกรมบัญชีออนไลน์ FlowAccount ไปแนะนำน้องๆนักศึกษา ให้ได้มีเครื่องมือการทำบัญชีที่ง่ายและทันสมัย สามารถใช้งานได้ทั้งบนเว็บไซต์ และแอปพลิเคชันมือถือ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า FlowAccount จะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับนักศึกษาบัญชี ให้ได้มีเครื่องมือการทำบัญชีที่ตอบโจทย์สำหรับการก้าวมาเป็นนักบัญชีดิจิทัลในอนาคตค่ะ